Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love.
โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ GameRGhostTV หรือโกดคุงอยู่ใน Minecraft Mod Pack hexxit ซิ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 ก็อยู่กับ Start the Game อีกแล้ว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 นะครับ
เย้ ตอนนี้ก็อยู่ ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ part ที่สาม
อยู่ใน part ที่สาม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 แล้วนะครับผมนะ
อู้ ซึ่ง part นี้เดี๋ยวเราจะไปแก้แค้นกันนะครับนะ
เย่ ยังเลย ผมเปิดกล่องปุ๊บ เหล็ก
เนื่องจากเนื่องจากถ้าใครได้ดู part ที่หนึ่งนะครับ part ที่หนึ่งเราตายเพราะว่า เพราะว่าไอไอหน้าตาคล้ายๆกับ Herobrine นะฮะเนื่องแล้วทีนี้เราแค้นมันมากฮะเราก็เลยจะไป
ฮีโร่ฮีโร่ไอเลยครับ
ฮีโร่อายนะฮะเราแค้นมันมากเราก็เลยจะไปแก้แค้นมันนะครับ
แก้แค้น
โอเค
ใช่ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวผมเก็บของผมก่อน
เรียบร้อยแล้วครบมาดูพี่ดิ
โอเค
มาพร้อมแล้ว
<laughs> โอ้โหชุดเหล็กเต็มตัว
โน่ พร้อมลบพร้อมลบ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนโอเค
เอาหามด้วยเอาหามด้วย
พร้อมลบฮะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาหานไปด้วยฮะโอเคเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนลบฮะ
ใช่ใช่ คือเราจะไปยึดปราสาทไง
ใช่โอเค
โอเคของครบแล้ว
ตอนนี้ตอนเช้าแล้วโอเคไป
ลุย
บุกเลยไหมลุยเลย
ของพี่หนักของพี่หนักพอ
อ๋อโอเคไป
ของพี่หนักพอครับพอพี่ดาบโอ้โห
ผมใช้แค่ผมใช้แค่ชุดก็พอละ
เอาแล้วเอาแล้วมันมันกลับมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วโอ้โห
เฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
เร็วเร็วดิดิโอ้โหล่วง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 แหลกแหลกแหลกอุ้ย
ไม่ไม่ตีตีเบาตีเบาอยู่
อุ้ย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 เออมันตีเบาอยู่ว่ะ
เดี๋ยวเขา เอาอยู่เบาอยู่
เออเออ
นั่นแหละเออนั่นแหละคนละตัวเลยคนละตัวเลย
เออเออ
เนื้อเนื้อ
วิน
คนละตัวเลยคนละตัวเลย
วิน
เรียบร้อยดวงหนึ่งเฮ้ยตัวหนึ่ง
วินโอเค วินอุ้ยอุ้ยแหลกอุ้ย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 
โอเคครับครับพี่พี่ตีให้แล้วครับ
โอเคโอเค
โอเคมา
โอเค
ตัวตัวต่อไปหาเลยหาเลย
เดี๋ยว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 ไปดูของก่อนไปดูของก่อนมันจะมีมันจะมี
ได้ได้หาเลยหาเลยหาเลยเดี๋ยวพี่หาด้วย
มันจะมีกล่องอยู่พี่เดี๋ยวผมขอดูของก่อนว่าในกล่องมันมีอะไร
โอเค อุ้ยมันอยู่หนึ่งตัวนี่นี่หนึ่งตัว
เอ้ยทำไมผมแหลกอ่ะเซิร์ฟมันแหลกอ่ะ
เออเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครบเหมือนกันพี่ตีไม่ได้เลย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยพี่ตีไม่ได้ว่ะ
โอ้ย แป๊บนึงนะถ้าเซิร์ฟแหลกอย่างนี้ถ้าหายแหลกเราก็ต้องตาย
ใช่แน่นอนเลย
เฮ้ย
ครับเจอจีจียังครับ
เตรียม จี จี แล้วฮะ ไอ พี นะฮะ
อันนี้ก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าแหลกที่อะไรนะ
อาร์ไอพี
เน็ตก็ยังอยู่เน็ตก็ยังอยู่ดีใช่ใช่
เออพี่เห็นผมเขียนว่า
เอ้า
อาร์ไอพี
เขียนดิอ่ะดิเขียนเขียน
ป่ะ
นี่ไง
เออ
เฮ้ยแหลก
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาแล้ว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 
เอ้ยเริ่มมาเริ่มละ
โอเคมีเอาหงอาหารอยู่
เนี่ยเฮ้ยเนี่ยสู้แล้วสู้แล้วเออได้ได้อ๋อขาช่วง
อุ้ยมันมีของอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่โอเคเอาเก็บก่อน
โอเคพี่พี่บวกอยู่พี่บวกอยู่
โอเคงั้นพี่ฆ่ามันก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูของในในบ้านหลังนี้
โอ้ยมันไม่ขี่ไม่ขี่วัวกู
ในปราสาทโอ้โหอาหารเยอะเลยพี่โค้ดมีอาหารเยอะเลย
เฮ้ย เรียบร้อยล่วง
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาละครับเริ่ม
ผมขอหาอาหารก่อนขอขอหาเอ้ยมีอ่ะ
ได้แล้ว
<laughs> มีเค้กอยู่ในปราสาทด้วย
อุ้ยอาหารเต็มเลยอาหารเต็มเลยของด้วยโอ้โหอาหารโอเคปนเรียบร้อย
เออ เนี่ยผมมีอันนี้ด้วยเมื่อกี้ผมได้เนี่ยอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้อะพี่
โอเคพี่โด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 หมดแล้ว
คล้ายๆดอกดอกทานตะวันเนี่ย
พี่โดหมดแล้ว
โอเค โอเค
โอเค
ไป เตรียมตัวยังพี่เข้าไปเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปยึด ยึดปราสาทหลังนี้นะฮะเนื่องจากเราโกรธแค้นมันมาก
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆล่อทีละทีละตัวนะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอทำทางไว้ก่อน
เฮ้ยเนี่ยทีละตัวทีละตัวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทีละตัวทีละตัวล่อล่อมันออกมาล่อมา
อะไรอะไรอะไรฮะอะไร
เรียบร้อยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยธนูธนู
โอ้ตีไกลตีไกล
<laughs> ระวังระวังธนูมันโหดธนูมันอุ้ยแหลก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 
โอเค
อุ้ยแหลกแหลกแหลก อุ้ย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 อาจจะตายก็ได้ผมว่า
ครบครบครบหนีไปก่อนครบเออครบครบ
เออ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนรอรอตั้งหลักตั้งหลักก่อน
เออเออ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนหนีก่อนหนีก่อน
หนีก่อนก็ได้ดีดีดีเลยดีเลยเออหนีออกไปก่อน
หนีก่อนหนีก่อนพี่โก๊ตอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนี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 
หนีออกไปก่อนเลย
ไอ้ธนูมันโหดธนูแม่งโหดว่ะ
ใช่ใช่ใช่ หนีก่อนหนีก่อนหนีหนีไป regen เลือดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนวางวางอะไรก่อน
โอเค
ป้องกันก่อนป้องกันก่อนไม่ให้มันออกมาโอเคไป
โอเคอ่า
นี่นี่
เริ่มเริ่มได้เปรียบนิดหน่อยละ
รีเจก่อนรีเจก่อน เออ หลังจากมีเพชรเราก็เทพนะฮะ พี่โค้ดมีเหล็กป่ะเดี๋ยวผมขอเหล็กหน่อยได้ป่ะผมจะเอามาทำในชุด
ที่เหลือก็แนะนำว่าที่เหลือก็จะไปทำเป็นชาร์จกันดีกว่าเพราะว่าได้วุฒิได้ดีดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้เวลก็เริ่มเยอะแล้ว
ครับผม ตอนนี้เหล็กเหลือ เอ้ยเออ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเคอะ เฮ้ยเดี๋ยวทำเดี๋ยวต้องขยายบ้านด้วยมั้งเพราะบ้านเล็กมากเลย
โอเค เอออันนี้มันสามารถอันอันนี้นะฮะมันสามารถเอ่อ
เฮ้ยคอปขยายข้างข้างบ้านดิคอปขยายข้างบ้าน
ทำมือได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวค่อยขยายแล้วกันเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะออกผจญภัยอยู่แล้วแหละ
โอเค โอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวผมขอ mark จุดบ้านเราก่อนนะ mark ว่าตรงนี้เป็น home home หนึ่งแล้วกัน H O M E home
กดกดนี่ยังไงนะกด
one
save ไงวะ
กด M กด M
M เหรอ M M แล้วก็
แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปตรงที่เราจะ mark อะแล้วก็กดกด double click สองครั้ง
บ้าน บ้าน
เออ โอเคไป
อ๋อ
โอ้ยจะตกลงมาอีกแล้ว <coughs> โอเคพี่
แล้วไม่คลิกอะไรสองครั้งเหรอ
คลิก double click สองครั้งอะ
ทำไมพี่ไม่ได้วะ
ตรงที่เราจะ mark อะ กดตัว M แล้วก็กดคลิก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 ซ้ายอะ
เนี่ย mark เนี่ย mark name
อืม เออนั่นแหละแล้วก็ใส่ name อะ โอเคเรื่องผมดี
โอเคผมอยากบอกอะไรอย่างหนึ่งคือลืมกดอัดครับผมหรือว่าไม่แน่ก็โดนไปกดยกเลิกกดอัดครับก็คือตอนนี้คือผมเข้ามาแล้วไงแล้วก็ไอ้
อ๋อ
<laughs> ซันเกตก็ตายนะครับ
ครับผม
ก็คือผม <laughs> ไม่ได้ผมผมไม่กดโดนเลขหนึ่งไงเพราะว่าพอดีว่าแบบลืมกดโดนแน่ฮะก็
เดี๋ยวขอขอก่อนครับ อ๋อ
ประมาณนั้นก็คือแบบลืมพอดูอีกทีก็
โอเคโอเคโอเค
อ๋อครบไอ้ทางนี้มันนี่นี่หว่า
ทางนี้มันอะไรโอ้ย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 ระวังระวังพี่
อ๋อไอ้ทางนี้ที่มัน โอเคมาขึ้นขึ้นบนขึ้นบนเลย
มีเปิดไฟด้วย
ขึ้นบนขึ้นบนครบขึ้นบนเลย
ปิดเปิด โอเคเดี๋ยวผมขอฆ่า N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  Enderman ก่อน อุ้ยอุ้ย Enderman ตีแรง Enderman ตีแรงเดี๋ยวแป๊บน้ำมูกไหล
มุกอะไรด้วยไม่สบายแน่นอนเลย โอเคขึ้นไปขึ้นไปเลย
เออไม่สบายโอเค
ใส่ชุดเกราะด้วยใส่ชุดเกราะด้วย
เออลืมใส่ชุดเกราะว่าอยู่ทำไม Enderman มันตีแรงอยู่เลยวะ
ไม่มีอะไรบ้างในนี้อุ้ยของของ
มีกล่องมีกล่อง
อุ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
แร่แร่แร่อุ้ยอุ้ยธนูอะไรเนี่ย
ธนูธนูเฮ้ยโอ้โห
อุ้ยของแร่ไว้อาหารทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ดีไงไว้เป็นเสบียงของเราเลย
เออดีดีดีเออเสบียง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำทำกระเป๋าเยอะด้วยเพราะว่าเราจะไม่ใส่อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ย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 เออเทพเทพเทพ
เราเรานี่คือเรามาบุกเลยอะบุกแบบ
ใช่
บุกแบบไม่สนใจเลย
มานี่มึงมานี่ <laughs> มานี่ อุ้ยนี่เป็นไงเจ็บปะล่ะมานี่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
พี่พี่พี่ไล่พี่ไล่พี่ไล่ พี่ช่วย
เอออุ้ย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  เออเออเออ ระวังไอ้ธนูนะพี่โก๊ตไอ้ธนู
ฮิวฮิวเรียบร้อยมันหนูหนูไม่แล้วมันยิงพี่พี่ไม่ตายหรอกเรียบร้อยล่วงได้เหล็กโอเคเรียบร้อยแล้ว
เออเทพเทพเทพ
มาปะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหของ
เอาเอาก่อนเลยรูดรูดก่อนเลยพี่เจอพี่เจอนี่
ของโคตรเยอะเลยพี่
โอเคเกาะอะไรเกาะอะไรใส่เกาะก่อนใส่เกาะเลยอุ้ยเจอเจอธนูเจอธนู พี่ลงก่อน
ผมได้ของโคตรเยอะเลยอ่ะ
โอเคใส่ใส่อะไรให้เรียบร้อยเลย
อุ้ยมันมีมันมีอานด้วยพี่พี่โกดมาเลยเร็ว
มีอะไรบ้างนะ
มีอานมีอะไรด้วย
มีไอ้ทุบมีไอ้ทุบเตียงไว้ด้วยทุบเตียงไว้ทุบเตียงไว้นอน
ระวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีโล่อ่ะมีโล่มีโล่
เอ้ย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 มีชุดเกราะโคตรเท่เลยพี่พี่โค้ดมาเลย
ใส่ใส่เกาะก่อนใส่เกาะใส่เกาะไว้ก่อนมันจะมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเร็ว
ไดมอนด์อะไรเนี่ยอุ้ย
โอเคใส่ก่อนแล้วมันมาแล้วเนี่ยโอ้ย
อุ้ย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 
โอเค เราได้เปรียบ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 อยู่เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย
เดี๋ยวปิดก่อนปิดทางก่อนปิดทางก่อน
โอเคครับเราจะพักอยู่นี้ก่อนมาทำอะไรให้เสร็จก่อน
พี่โก้เนี่ย
เฮ้ยเกาะเกาะเนี่ย
ผมได้ชุดเกราะ diamond ที่แรงกว่าชุดเกราะ diamond อ่ะดูดิ diamond อะไรสักอย่างเลยแหละแต่ว่ารู้สึกมันจะแข็งแกร่งกว่า diamond ปกติงั้นพี่เอานี้ไป
นี่
เอาเอาชุดเกราะเพชร
ชุดเกราะชุดเกราะเพชรกับชุดเกราะ enchant นี่อะไรโหดกว่านะ
เออเอา enchant ผมไม่รู้ดิ
เนี่ย
ผมว่าเพชรอ่ะเพชรเพชรดีสุดแล้วแหละ
งั้นเอาเพชรก็ได้หาทิ้งมา
โอเคผมจะเก็บของ
โอเค
ไว้ในนี้แล้วกันกระเป๋าผมเต็มแล้วอ่ะเอ้ยนี่มันชุดอุ้ยพี่โก้ลองลองกดตรงนี้ดูมันมีมันมีโล่เทพด้วยเดี๋ยวผมขอเอาโล่เทพนะ
ได้ได้ได้เอาไปก่อนเลย
ผมก็ขอด้วยธนูผมก็ขอว่าพี่ได้แล้ว
โอเคได้ได้เอาไปเลย งั้นเดี๋ยวเราเข้าไป
ส่วนโล่พี่เอาไปเลยพี่พี่พี่โก้เนี่ยนี่แหละ ชุดเกราะ enchant เนี่ย
โล่โล่ enchant ด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยชุดเกราะ enchant เออ
เออ
โล่โล่ที่ใส่ไงวะเนี่ย
โล่โล่ทำงี้โล่โล่ทำงี้พี่
ไหน
เนี่ยถือถือไว้แล้วมันสามารถป้องกันได้
อ๋อเนี่ยมีวิธีใส่มีใส่อยู่ป่าวะดูใส่ได้ป่ะใส่ได้ใส่ได้เนี่ย
โล่มันคืออะไรเนี่ยเออนั่นแหละ
ใส่ได้แต่มันทำไงวะ
เออเอ๊ะมันมันอ๋อ มันไม่ใช่โล่ที่ว่ามันคือชุดเกราะเออ
เกราะอะไรวะ
มันกากว่ะพี่มันกากว่ะ แมวแมวผมใช้ชุดเกราะเพชรผมนี่แหละโอเค
เปล่าพี่มีชุด
เก็บไว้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 ก็ดีเหมือนกันโอ้โหอาหารผมโคตรเยอะเลยพี่
เดี๋ยวไปพร้อมยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอานไปก่อนเอาอานไปก่อนพี่โก้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตรงนี้มีมี
โอเคไอโอเคเอาแล้วเรียบร้อย
อาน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 
เอออานนั่นแหละมาลุย
เอ้าพี่พี่โก้ยังไม่หยิบอานไปเลยอ่ะ
อานไหนอ่ะเออ
ผมเอาอานแล้วผมหยิบอานมาแล้ว
โอ้ย
อานที่ขี่ม้าเออ
part นี้สนุกแน่นอน
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่มานี่ อุ้ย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  Enderman Enderman อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่สู้พี่สู้พวกอื่นอยู่เลยเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวฆ่า Enderman ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย Enderman ตายซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงแล้วเอาเลยช่วยช่วยหน่อย
เอ้ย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 มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะ
ถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนก็ได้
มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะมันไอ้
เดี๋ยว มาทางพี่ดิมาทางพี่เร็วพี่พี่กำลังคิวได้
แป๊บนึงผมผมผมอุดผมอุดอยู่ผมอุดอยู่อุ้ยจืด
โอเคอุดอุดอุดก่อน อุดไปก่อนอุดอุดมันสู้มันทำมันไม่ได้อุด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ก็จะตายเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ save อยู่พี่ save
อาร์ ไอ พี ตัวเองอ่า
พี่ save อยู่พี่ save อยู่ เฮ้ยพี่หลบก่อนโอเค คอปเดี๋ยวคอปขึ้นมาแล้วคอป ผม
ตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวคอปขึ้นมาเดี๋ยวคอปวิ่งขึ้นมาของอยู่ที่เดิม
อืมไม่ของผมผมผมโดนยิงตกลงมาข้างล่างไง
อ๋อ
โอเค โอ้ทำไมผมตายบ่อยเลยวะ
จำได้ไหมจำได้ปะ
จำได้จำได้มันอยู่หลังคาหลังคาบ้าน
โอเคโอเคพี่
โอเคหายแล้วละ
วิ่งขึ้นมาเลยนะวิ่งขึ้นมาเลยนะ
ครับผม โอ้แม่ง มันมามันมี skeleton ด้วย
ไม่เขาหน้าเขาหน้าไม่ต้องไม่ต้องรีบไง
อุ้ยพี่โก๊ตอุ้ยพี่โก๊ต
มายังมายัง
อุ้ย แป๊บนึงเก็บของก่อน
โอเคพี่พี่พี่กำลังบวกอยู่ไง
แป๊บนึงโอ้ย อย่ายิงดิ
อยู่ทางไหนล่ะพี่จะรู้ไหมเนี่ย
อย่ายิง อย่ายิงผมอยู่ข้างล่างเนี่ย ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องลงมาก็ได้
โอเคพี่พี่บวกกับมัน
เก็บของผมก่อน
เฮ้ยเจอตัวแรว่ะตัวแรตัวแร
และดูไอเอาฆ่ามันให้ตายอ่ะพี่จะได้ของเทพ
โอเคพี่ ของเทพของเทพมา ของเทพเป็นขวานว่ะ
ของเทพของเทพ
ขวาน
ขวานเออขวานขวานเราเทพเหมือนกันอุ้ยอุ้ยลืมดูเลือด มานี่
ลองใช้ดิมันขวานอะไรวะลองดูอ่ะ
มานี่ ลงมานี่ดิเออลงมาดิดิ อะ อยู่แต่ข้างบนน่ะอะไรวะ
มันตอนนี้ตอนนี้คอปอยู่ไหนละ
มานี่มึงมานี่เออ นี่แหละ
คอปอยู่ไหนตอนนี้คอปอยู่ไหน
อุ้ยโอ้โห
คอปคอปตอนนี้คอปอยู่ไหนละคอป
อยู่ข้างล่างตายแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวพี่ไปรับ
คือ คือมันลุมผมไงเออมันลงมาแบบ ตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเกิดใหม่
เดี๋ยวพี่ไปรับไปนึง
ก็ พี วี พี ผมก็นุกมากฮะเพราะว่ามันทั้งแหลกแล้วก็ ไงคือผมก็ พี วี พี ไม่ค่อยเก่งด้วย
แต่คือผมโอ
ก็แหลกนิดนึงอ่ะมันแหลก
มาพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วอยู่ตรงไหน
นึงเดี๋ยวหาแหลกก่อน
อ่ะพี่มาแล้ว
โอเคหาแหลกละ
พี่มาแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นั่นแหละนั่นแหละพี่โก๊ตนั่นแหละข้างบนอ่ะเอ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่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 
อ๋อ
จัดมาให้ทีจำกัดก็จัดมาให้ดี
โอเคครอบครอบ วิ่งไปวิ่งไป อุ้ยพี่ต้องเก็บของครอบแล้ว
เออนั่นแหละเดี๋ยวผมจะไปขอผมนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาแบ่งกัน ช่วยฆ่ามันก่อน ช่วยฆ่ามันก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรมึงเนี่ย
พี่ได้เพชรป่ะ
เออเทพเทพเทพซ่าอยู่พี่ ก็เทพซ่าอยู่เออ ฆ่ามันได้แล้วเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอาของผมก่อน
โอเค ได้ได้ปินปินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมของไม่พอว่ะ ปีนไม่ได้แป๊บนึงเดี๋ยวขอ โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณครับพี่โก้มีที่ไอ้นี่ป่ะมีที่ปีนป่ะ
ที่ปีนอะไร
ไม่ที่ปีนดิเขาเรียกว่าอะไรวะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออเยี่ยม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 
อ่ะโยนให้หมดเลย อ่ะโยนให้หมดเลยอ่ะโอเคไปลุย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งลุยอย่าเพิ่งลุย
ไม่ไปไปลุยลุยขึ้นมาไง
ขอเอาของก่อน อ๋อโอเค
โอเคและได้ของครบไป
ไปพี่
อ่ะพร้อมลุยแล้ว
โอเคโอเคโอเค
พี่สายวี
โอเค
พีไม่ต้องกลัวครับ
ครับผม
สร้างที่ปีนให้พี่หน่อยดิ
ใส่ชุดเกราะ พี่ชุดเกราะผม ชุดเกราะแปลเดี๋ยวผมขอดูก่อนชุดเกราะนี้กับชุดเกราะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ มันก็ไอ้นี่เท่ากันนี่ป่ะ แต่รู้สึกของผมจะหายไปบางส่วนแต่ไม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 ่เป็นไรหรอก โอเค ไปเลยพี่โก๊ตไป
ช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยสองตัวเลย
มาแล้วก่อนลงมาก่อน ผมว่ามันโอ้โหมันมีบอสด้วย โก๊ต
บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหน
ข้างบนสุด
ไหนคอปอยู่ไหนอะคอปอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไหนพี่ก็อยู่ด้านล่างไงเนี่ยไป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 ด้านนี้ไปทางนี้เลย
ผมเห็นพี่ละเห็นพี่ละ
นี่นี่ทางนี้เลย
ไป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 
เพิ่งรู้ว่าทางนี้ทางขึ้นเออ
เออ วางด้วยนะข้างบนมันมันโหดอ่ะ
เดี๋ยวเราลุมไงเดี๋ยวเราลุมไง
บอสบอสบอสเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสู้แล้วกันนะใน part อื่น ต้องโหดก่อน เพราะว่าบอสมันแบบ โอ้โห ยิ่งกว่า Ender Dragon
บอสบอสเดี๋ยวค่อยลุมไง
เพราะว่าผมเห็นผมเห็นเลือดเมื่อกี้ เห็นเลือดเมื่อกี้แม่งน่ากลัวมาก
<laughs>
โอเคไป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 
ด้านบนมันตายหมดแล้วนะ
ได้หมดตายหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่เคลียร์หมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
พี่เคลียร์เองเลย
พี่โค้ดแม่งโคตรโหดไอเดี๋ยวทำไมผมได้ยินเสียง
พี่เลือดพี่ก็ใกล้ตายเลยพี่ก็รีบรีบวิ่งวิ่งแล้วก็ ไปไหนต่อไปไหนต่อ
อ๋อ อืมข้างบนเนี่ยรู้สึกต้องต่อทางขึ้นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อต้องดูบนดูใช่ไหมเนี่ย
ได้ โหพี่ฆ่าหมดทุกตัวเลยเหรอ
จริงเห็นไหมล่ะเนี่ยมีตัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะไข่ไข่มุกเอนเดอร์
อุ้ยอุ้ยนี่ไง
อย่าอย่ามาทางนี้นะจ๊ะ โก้อยู่ไหนเนี่ย
พี่
อยู่ตรงไหนเนี่ยพี่
พี่ลงพี่ลงมาทางเนี่ยมันมีทางลงอยู่ โอ้ยพี่โดนยิงว่ะ
ทางตรงไหนวะ
โอ้ยพี่พี่โดนยิง
ระวังด้วยนะระวังด้วยระวังด้วย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ระวังด้วยระวังด้วย
โอ้ย ตายโอ้ยเดี๋ยว ล่วงแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่งอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เออมันมันมีทางลงตรงนี้ เฮ้ย เอ้ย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 โอ้โหโผล่มาได้ไงเนี่ย บินนะผมไม่รอด เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ตายตายซะเออตายครับ
ตายยังไอตัวนั้นอะตายฮะ พี่ได้วิ่งไป
ตายแล้วตายแล้วพี่อยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้หิมะ
นี่พี่กำลังวิ่ง
หิมะช่างเยอะเกินไป
พี่อยู่ด้านล่างพี่อยู่ด้านล่างพี่พี่ลงมาชั้นหนึ่งอะ
นะผมอยู่ด้านล่างเหมือนกันเนี่ยตอนเนี้ยอยู่ด้านล่างเจอ
ชั้นไหนชั้นไหน
skeleton เจอผีโครงกระดูก
อ๋อเห็นละเนี่ยคอฟพี่อยู่เนี่ยเงยหน้ามาดิ
ฆ่ามันเลย เออเออแป๊บนึง
เออเงยหน้าดิคอฟคอฟเงยหน้ามา เงยหน้าด้านนี้
ไหนวะ
หันหลัง
ไหนวะ
หันหลัง
ไหนวะไหนวะ
หลัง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 คอฟหลังเออ
เอ้ย
วิ่งขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวขึ้นไปหาแป๊บนึง
วิ่งขึ้นมา เออ
ขอใช้ไม้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรหรอก
โอเควิ่งไปช่วยพี่หน่อย
โอเค
มีเจ้าตัว
ไปครับ โอ้ยนูบ
โอเค
นูบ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 
เรียบร้อยล่วงโอเคป่ะงั้นไปเลย
โอเค
ไปไหนต่อเดี๋ยวเอาทางนี้ทางนี้ครอปทางนี้
เออยังมี creeper ว่ะ
นี่นี่
หนึ่งนะขอไฟกับ creeper หน่อย เอ้ยโอเค creeper ตกลงไปแล้วฮะตายยังวะ
อ๋อครอปต้องต่อว่ะครอปพี่ขอที่ต่อหน่อยดิ
นั่นแหละ พี่พี่จะต่อขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่จะไปดูเฉยมา
เอานะพี่ โอเคงั้นเราหินไป
ขอด้วยขอด้วย ขอที่ต่อหน่อย
เอาหินไปเท่านี้แล้วกันหกสิบหกสิบสามสิบหกอัน
โอเคมา อ่ะพร้อม
โอเคเดี๋ยวผมต่อขึ้นไปด้วย
มา
ขึ้นแล้วฮะ ขึ้นไปแล้วครับผม
มา part นี้คือจะสนุกแบบ epic มาก
ขึ้นมาแล้วพี่พี่โก๊ต เออเราต้องแบบมาแก้แค้นอุ้ยจุ๊บปรีเชียด
อุ้ยเกือบเกือบโอเคเยี่ยม
อ้าว
อุ้ยโอ้โหสองตัวว่ะ
โอ้ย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 หลัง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 เข้าหลังเข้า
โอเคครอปครอปไปก่อนครอปครอปไปก่อนครอปครอปพี่พี่สู้ไว้ก่อน
หลังเข้าหลังเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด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  เลือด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 
ครอปครอปไปก่อนครอปปิดปิดปิดทางนี่ปิดทางปิดทาง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมผมขอปิดตัวเองก่อน ปิดตัวเอง อืม
พี่ตายว่ะ
ตัวเองครับผม โอ้ยพี่โก้ไม่ไม่ไม่ใจเลย
พี่ตาย
โอ้
พี่ตาย
ผมผม ผมยังไม่ตายเหรอพี่ผมรอดได้ไงก็ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่พี่โดนลุมกระทืบ
อ๋อ
มันเยอะ
เออเยอะมาก
ชิบหายแล้วพี่จะขึ้นแล้วพี่จะขึ้นไปไงวะเนี่ย
คงกระพัน ทนไฟทนธนู
คอปพี่จะขึ้นไปไงวะ
ไปหาไม้ไปหาอะไรมาไปขุดไปไปตัดไม้อะไรมาก่อน
เดี๋ยว
เอออ้าวตายอีก
โอเคงั้นเดี๋ยว
โอเค นี่เสียงเหมือนใครเปิดเปิดไอเนี่ยเปิดเปิดประตูเออ
พี่นี่แหละ
ให้ผมกระโดดลงไปดีป่ะเนี่ย หรือจะให้ผมอยู่ข้างบนคนนี้คนเดียวเนี่ยผมกลัวตายเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่คนเดียวไปก่อน พี่ไม่มีของเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเยอะว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเยอะว่ะอุ้ยมันเยอะว่ะอุ้ยมันเยอะว่ะอุ้ยอุ้ยมันตีผมเด้งเลยโอ้โห
เยอะดิ เลือดเลือดมันเยอะบอกแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยน้ำน้ำขอกระโดดลงไปนะพี่พี่ผมขอกระโดดหอคอยนะ
โดดเลยโดดเลยโดดเลยเอาเอาเอาตัวเองให้รอดอะรอดก็พอ
มีน้ำปะวะตรงนี้น้ำน้ำน้ำตรงนี้นะกระโดดแล้วโว้ยเออ โอ้
ของไปหมดเลย
โอ้ โอ้งั้นพี่โก๊ตค่อยขึ้นไปเอากันนะผมขึ้นไปด้วยอุ้ยมันก็กระโดดลงมาด้วยว่ะโอ้โห มันจะตามไปถึงไหนวะเนี่ย ฆ่าฆ่าแม่งเลยเออ ไม่รอดหรอก โอเค
พี่กำลังไปพี่กำลังไปพี่พี่เอาที่ต่อมาละ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
พี่ mark เรียบร้อยแล้ว
โอเคตายซะเออผมก็ mark ไว้นี่หว่าลืมไป โอเคพี่โก๊ตขึ้นไปคนเดียวก่อนแล้วกันนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเอา pumpkin ไปฝาก เดี๋ยวเดี๋ยวเอา pumpkin ไปฝากครับผม
อยู่ตรงไหนเนี่ยครับ
โอ้โห อยู่ข้างล่างหอคอยผมกระโดดลงมา เพราะเลือดเลือดเหลือน้อยอ่ะโดนโดนมันตีตกลงมา
อืม เออ สับอืมเยอะ
โอ้ยเสียง creeper พี่ได้ยินปะ
ที่ยินดิมันระเบิดที่ไหนวะ
โอ้ย <laughs> โอ้ยดูระเบื่อ หนีก่อน มันโหดเกินไปเหรอพี่โก๊ตเราคงไฟไม่จบหรอก ใน part ไม่หมดอ่ะคือแบบโอ้โหเนี่ยมันยังไล่ล่าผมมาที่บ้าน มานี่มานี่มานี่ไล่ล่าใช่ไหม ไล่ล่าใช่ไหมตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่อ้าวมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยมันขี่วัวว่ะมานี่มานี่ขี่วัวเหรอ ขี่วัวขี่วัวมันก็ไม่ใจนะจ๊ะ ลงไปดีกว่าลงไปอื้อ มามานี่มานี่มาไฟไฟตัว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 กันดีกว่าตัวตัวกันดีกว่า
พี่ได้ของกลับมาแล้วนะมาพี่พี่จะไปละ
โอเคโอเคหนีเลยหนีเลยหนีเลย
โอเคพี่จะหนีไปไงวะเนี่ย อุ้ย
นี่ หนีก่อนพี่หนีก่อน
โอเคพี่หนีไปทางไหน
เดี๋ยวเพิ่งไฟ
พี่หนีพี่เดินลงไปละพี่เอาของมาพอละไปละ
โอเค
โอเคพี่หนีไปได้แล้วโอเคไปละ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้จากการไปแก้แค้นเพียงนิดๆน้อยๆนะฮะ
โอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ถือว่าคุ้ม
เพราะว่าตรงนี้มันเออได้เยอะอยู่มาก
ถือว่าถึงแม้จะตายเยอะได้คุ้มอ่ะไปละโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านก่อน
ถือว่าคุ้มอยู่ฮะ เออ ผมได้โคตรเยอะเลยอ่ะ
อาหารอาหารได้กลับมาเยอะด้วย
เออ
โอเค
อาหารผมได้มาเยอะเดี๋ยวผมเผาอาหารกัน โอเค
เสียชีพมาเยอะมาก part นี้
เออใช่ตายเยอะมากฮะแต่ก็คุ้มฮะได้ดาบทงดาบเพชร
กูมาได้ของมาเยอะเลยโอเคกลับมาแล้ว
โอเค ผมได้ชุดเกราะเพชรมาโคตรเออมาเยอะมากเลยอ่ะผมได้ชุดเอเสื้อเกราะ
ได้เหล็กกลับมาเยอะเหมือนกันได้เหล็ก
โอเค
โอเค
โอเคมาสรุป part นี้ดีกว่าไหม
สรุป part นี้ก็ได้ของมาแบบอืมนะครับ
อุ้ย
ได้ทั้งเสียทั้งแบบเอออะไรประมาณนั้นนะครับ
โอเค part ใช่ใช่ คือ part นี้อ่ะเราได้ไปแก้แค้นนะครับแล้วเราก็ได้ของมาเยอะแต่ว่าเราก็ตายไปมาก
ก็แบบ ใช่แต่ก็สนุกดีนะครับ
โอเค นะครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกดแชร์คนอื่นได้ดูด้วยนะครับนะอย่าลืมนะฮะ ก็
โอเคครับ
ก็อย่าลืมติดตามกันอีกนะครับติดตามสำหรับ part หน้าว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกันด้วยนะครับก็สนุกดีครับนะ ก็ถ้าใครมี
ใช
mod pack อะไรที่น่าสนใจแบบไม่
่
lag หรือว่าอะไรที่อยากให้เราให้เรา cast เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายครับผมผมอ่านหมดครับผมตอบด้วยนะครับ
โอเค
ก็
โอเคครับ
เจอกันใหม่ part หน้าว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ
โอเคครับถ้าท่านผู้ชมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารใหม่ๆของผมคลิปใหม่ๆของผมก็กดตรงนี้นะครับ ตามนะแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้รู้นะว่าเขียนไปว่าอะไรก็ได้นะฮะก็ข้างล่างแล้วก็กดแชร์ที่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ